เสร็จแล้วบอกนะอ่ะ
ตัดอยู่เกมตึงชิบหาย
A mission.
เป็นฝ่ายบุกแม่งโคตรเหนื่อยเลย
I got it.
คนนี้คือใครวะ
โอ้ยสัตว์หลังหลุดจริงๆด้วยไอ้เหี้ย เป็นกันแข็งแข็ง แม่งโผล่มาเจอเลยเว้ย โอเค ไม่ชินด่านจริงแมปใหม่ไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยไอ้เหี้ย
น้านี่มันกระจอกจริงๆ
แมปใหม่นี่แม่งโคตรโคตร
เอาว่ายน้ำมานะ
อภิมหา open world ไอ้เหี้ย
เรียกว่าว่ายน้ำอีสปอร์ตไอ้เหี้ย
เอาวะปล่อยจรวดกันแล้วตอนนี้ แม่งหนีออกจาก site กันหมดเลยสัตว์รู้มาก มันปล่อยจรวดคืนโว้ยโอ้โห
ตอนพี่ปั้นตอบขึ้นมาน้ำตาลินนะเออ
ปล่อยกันไปปล่อยกันมาได้แหละโว้ย เอาเราปล่อยอีกแล้วโว้ย เอาอีกแล้วโว้ย ปล่อยเข้าไป เออ ไอ้เหี้ย จิตเค โอ้ยเขาก็ปล่อยเราก็ปล่อยไอ้เหี้ยแข่งกันปล่อย โคตรมันเลยเหี้ย
อ่ะพี่รอนะพี่รอ
สัตว์เอ้ยที่เกิดมีเป็นร้อยให้กูมาเกิดใต้ดินอีกแล้วกูปล่อยกันอีกแล้วทีมกู โอ้ยเอาเข้าไปครับ อืม เอ้ย ไอสัตว์เอ้ย map ไม่เหมือนเดิม ทีแรกเล่น map ไม่ใช่แบบนี้เลยไอ้เหี้ยไม่เหลือเหี้ยอะไรเลยพี่ตอนนี้ ไอ้เหี้ยอาคารเป็นรูแล้ว โอ้โห
พังฉากทิ้งหมดแล้วมั้ง
ไอ้เหี้ยดูดิ โคตรเละอะ ชนะละ พี่เขาเกมยัง
อยู่ในเกมอยู่
ชนะละ ไอ้เหี้ยโคตรมันเลย ตีเดอะเบสเป็นตีกูว่ะ เอาเรื่อง
พร้อมยังไง รอ
เหนื่อยใจเลยกู
แต่งเหรอ
ใช่จะชาร์จแบตโทรศัพท์อะไร มันไม่ค่อยจะเข้า โอเค stream ดีไหมวะ
stream นี่คือไลฟ์สดเหรอ
ใช่ไลฟ์สดเหรอ
ไม่รู้แต่พี่ stream อยู่อะ
ก็จะไปไลฟ์ใน TikTok อยู่
ไม่กำลัง
ขี้เกียจ
แล้วก็ไลฟ์สไตล์แบบขี้เกียจขี้เกียจแบบของเราก็ได้
ความรักก็กด
ไม่ได้จำกัดซะหน่อย
เราไม่อยากโชว์ความขี้เกียจ เดี๋ยวน้องๆเขาเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ใช่ไหมพี่
แล้วแต่ กดไอ้สัส
ขี้เกียจคือขี้เกียจอย่าปฏิเสธตัวเอง stream ดีไหมพี่คิดว่าไง
พี่ stream อยู่
พี่ stream เหรอ
อืม
พี่ stream เหรอ
ใช่ ทีมพี่น้อง
พี่ stream อย่างนั้นเหรอ ไม่เข้าพอเช็คไม่ถึงกัน
อือฮึ เข้าโคตรดังอ่ะ
จริงเออไม่สงสารคนดูบ้างเหรอปรับหน่อยปอก
คอนโดไม่ด่าพ่อล่อแม่กูแล้วอะ
อันนี้ทำฉากคาเมล่า ที่มา จะภาคเกมเพิ่ม เลือกเกม Delta Force โหมดที่เข้ากันได้
มึงเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วก็กดนะ
ใจเย็นดิผมจะ stream รีบป่ะ
จะมอบหัวให้มึง และมึงก็เป็นคนกด
ทำทรงรีบนะทรงรีบ กำลังดูอยู่ว่า ไอ้เจ้าตัว เกมเป้าหมายเนี่ย มันขึ้นตรงไหนของจอ stream มันปิดไปแล้วโอเคโอเคกูต้องมา แม่งไม่มีจอแยกด้วยนะครับประเด็นนะ พี่ไมค์เข้าไปดูใน TikTok ให้หน่อยเนาะ
TikTok ชื่อว่า
มึงก็ติดตามกูอยู่ไม่ใช่หรอพี่
ก็ติดตามเมื่อกี้อยู่อะ
อะไรที่มันขึ้นไลค์ก็อันนั้นแหละ
โอเค
เป้าหมายผู้ติดตามไปขึ้นทำเหี้ยอะไรนี่คืออะไร นี่คือ ช่องแชทช่องแชทไว้ตำแหน่งนี้กำลังดี นี่คืออะไร นี่คือการแจ้งเตือนการแจ้งเตือนไว้ตำแหน่งล่างล่างขวาแล้วกันนะ มุมนี้มุมนี้ กำลังดี
หนูยังไม่เห็น stream เลย
ก็ยังไม่ได้เริ่มไลฟ์เลยสมองไหล
โอเคขอบคุณนะที่ด่า
เข้าใจไม่ต้องซึ้งขนาดนั้นหรอก stream mode โหมด Delta Force แล้วก็ตั้งชื่อ stream ว่าเหี้ยอะไรดี กระปู ไม่กระปูดูเกินไปกระปี่แล้วกันนะ เป็นไงพี่คิดว่าไง
มาดิ
ชื่อไรแจ่มปะ
พิมพ์ไปดิ
สร้างสรรค์มากเลย
อันนี้เริ่มไลฟ์ไปแล้วใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือไมค์ก็คงจะเข้าทุกอย่างเลยใช่ไหม
ไม่ว่าจะเสียงกูเสียงใครก็เข้าหมดเลย
เดี๋ยว ไมค์กูมีเสียงอะไรบ้างกูยังไม่รู้เลย
ที่แน่เสียงคนข้างๆมึงเข้าแน่นอน
ไมค์เป็นไงอ่ะเช็คไมค์สิ
มีเสียงแล้ว
อ่ะปกติไมค์เป็นไง ทักทายเนี่ย
มีเสียงลมเข้า
มีเสียงลมเข้า เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวขอวางสายเดี๋ยวอาพูดยาวๆนะ
โอเคพิมพ์คอมเมนต์มาอ่านคอมเมนต์อยู่
เดี๋ยวโทรมา
คอมเมนต์ไปดิรักนะจุ๊บจุ๊บอะ
ว่าไงมันเป็นยังไงเสียง เช็คซาวกระดาวเดงโดย เช็คซอยกระโดยเดงดาวมาก ตั้งค่าทั่วไป ไมโครโฟน โอเค เป็นไงบ้างวะ อ๋อนี่ไง ไปเลยสัตว์ เดี๋ยวซิมันตัดเสียงรบกวน เป็นไงบ้างอ่ะ
อือฮึ
ตอนนี้เป็นไงบ้าง ตอนนี้เป็นไงบ้าง เสียงลมยังเข้าอยู่ปะ เสียงไม่ใช่ได้ยินชัดอยู่แล้วล่ะ ได้ยินเสียงลมเข้าใช่ไหมมันก็ต้องได้ยินแหละนะ พอดีว่าอยู่ข้างพัดลมแหละ ไม่เปิดพัดลมก็ร้อนนี่กู เดี๋ยวแป๊บ stream เนี่ยมันลำบาก ตีห้องไม่มีแอร์ อืม
เขาไม่แต่ stream จะดูแชท กู stream แล้วก็ช่างหัวแชท ให้แม็กเซอร์เวอร์เอา
จะดูแลตัวเองครับ
กูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแชทกูตอนนี้มันไฟไหม้ขนาดไหน
ไม่ต้องใช้บ้างก็ดี เสียงลมก็ยังเข้าเหรอ ว่ามีเสียงจิ้งหรีดด้วย
ก็เดินนี่เหี้ย
<laughs> ว่ามีเสียงจิ้งหรีดด้วย ใช่มันปกติอยู่แล้วเพราะว่ามันแบบ
กดไหมกดไหม
คือตัวเสียงมัน ก็อย่างว่าแหละนะ
ก็บอกเข้าไป ไมค์กระจอกขอบคุณครับ
ใช่ไมค์มันค่อนข้างไอ้นี่ไง
ไมค์ผมค่อนข้าง broken น่ะ ผมขอโทษแล้วกัน
ไมค์เราค่อนข้างจะ โหลดเทคโนโลยีพอสมควรนะ
โหลเทคโนโลยี
ใช่ไมค์เราเมื่อประมาณ8 ปีที่แล้วได้ไอ้เหี้ยตามเทรนจัดๆชีวิตอะ ตึงปะล่ะ ตึงอยู่เลยยิง
ไมค์ใครดีที่สุดในโลก
เราไม่
ไมค์กูนี่เองหยอก
ใช่ไม่พี่ เออ
ทำไมกูดีไมค์มึงก็ ขั้นเทพอะไอ้เหี้ย
ไม่ มันต้อง เราไม่ได้สนใจเสียงนี้อยู่แล้วสนใจตรงเสียงมากกว่าไอ้เสียงไมค์อะเสียงไมค์ตัวเป็นไงบ้าง
ก็ดี เสียงไมค์เป็นไงก็ดี
จิ้งหรีดกวนตีนนะเนี่ยร้อยวันพันปีไม่ร้องตอนนี้ร้องเอาเลยเนี่ยเดี๋ยวกันนะจิ้งหรีดต้องเจอกูละ
จิ้งหรีดบอก สตีฟ
ใช่จิ้งหรีดบอกสไตล์
เกิดอะไรขึ้นอ๋อจิ้งหรีดมาตะโกนบอกว่าสตีฟ
วานถูก เชกกระเดกเด็กดาวสกกะโดย เดี๋ยวนะ วาน อ๋อ เสียงเบาจัดเลยนี่หว่า อ๋อโอเค มันใช่เสียงลมไหมเนี่ยอันเนี้ย อ่ะกูว่าแล้วมันไม่ใช่เสียงลม เป็นไง อาการ ก่อนนะ
มันจะเสียงลม แล้วมันคือเสียงอะไรครับจ่า
มันเป็นเสียงไมค์นั่นแหละ สายไมค์ตัวไหนวะเนี่ยชิบะ สายไมค์ สายไมค์
มึงคิดว่าถ้าเกิดกูเปิด stream ไว้อย่างนี้
สายไมค์กูจะอ้อมไปไหนนะ นะ มีหลายอันแล้ว อาจจะเปิด อ้าว มาจัดการจัดเกณฑ์ บอชโมชิ เดี๋ยว ต่อยกับไมค์ แป๊บนะเราตีกับไมค์อยู่แล้วเราไม่ได้ยินเสียงตัวเองด้วย ทั้งไมค์ทั้งลำโพงเลยตอนนี้ทุกอย่างกำลังไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปได้ไกล สักครู่ เอ้ยกระแดะกระแดะวะ อืม อืม กูต้องมาจัดแจงไมค์ เออ สวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับ กำลัง อ่ะ เรียบร้อย perfecto โอเคแล้วใช่ไหม เสียงไมค์น่าจะ โอเคแล้ว ในระดับหนึ่ง กว่าจะจัดการได้ ลำบากเหลือเกิน โอเคเดี๋ยวแป๊บนะ ขอเทคไอ โอเค One two อ่า เสียงไมค์ เข้าที่เข้าทางหรือยัง ได้โอเคดีมากขอบคุณมากครับ ไอ้ลิกาไต้นะ ปัญหาไม่ใช่ ไม้ละ ปัญหาที่ ลำโพงแล้วตอน โมชโมชิไม่ใช่อันนี้ เด็กดาว คือ เดี๋ยวมันจะต้องตั้งค่าตัวส่งออกเสียง เมื่อกี้ไปอยู่ เมื่อกี้ไปอยู่ไกลเนี่ยว่าไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่หรอ แป๊บนึงนะกำลัง มันต้องเลือกตัวส่งออกเสียงนะ ว่า เลือกตัวส่งออกเสียง มัน คือไอตัวเนี้ยมัน แป๊บนึงนะ มันไปส่งออกจากตัวนู้นนะพอมันไปส่งออกจากตัวนู้นมันสายหูฟังมันไม่ได้ยาวขนาดนั้นปะ โอ้ยชีวิตเนาะชีวิต โอเค เดี๋ยวขอ เคลียร์ ขอต่อยกับลำโพงแป๊บนะ ไม่ได้ยินพี่นะเว้ยตอนนี้พี่ชาย วัน อ่ะ อ่ะสะท้อนมันเลย สะท้อนมัน สะท้อน โอเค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  อุปกรณ์ตรวจสอบปิดการตรวจสอบเรียบร้อยเสียงไมค์เข้าที่เนาะ โอเคใช่ป่ะ อุ้ยแต่ว่า อ๋อเออเดี๋ยวใช้วิธีนี้แก้วได้อยู่ ไม่ต้องท้อไม่ต้องท้อคนไลค์ไม่ท้อคนดูอย่าท้อครับไม่ได้เปิด stream นานจะเจ็ดแล้ว หนัก ให้เวลาเตรียมตัวปรับ ค่อนข้างที่จะหนักหน่วง โอเค ฮัลโหล โอเคชัดนะ โอเค จัดการไมค์ตัวเองเสร็จ ต่อยกับลำโพงตัวเองต่อ งานอดิเรกไม่เยไม่เร็ว โอเค โอ้ย โอเคนะ ฮัลโหลพี่ได้ยินไหมเนี่ย พี่ พี่เหรอ พี่ชาย อ่ะพี่ชายกูอยู่ปะเนี่ย อ่ะพี่ชายกูไม่อยู่ละ เอ้ย พี่ชายไปไหนวะ เออ ฮัลโหลพี่ได้ยินป่ะ พี่ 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 พี่กูไปไหนอะ ใครดูไข่ไก่อะไรให้กูรู้นะ ใครมาดูไข่ไก่วะ โหล โหลพี่ พี่อยู่ไหนเนี่ย แล้วพี่ไม่ได้ยินเสียงผม ไม่ได้ยินเสียงผมเหรอ พี่เปิด stream ค้างไว้แล้วพี่ลงไปกินข้าว ไอ้เหี้ยพี่เปิด stream แล้วพี่ลงไปกินข้าว โคตร peak เลยนะเว้ย ไม่บอกคนดูแล้วนะแม่งลงไปกินข้าวไม่บอกใครเลยนะ เฮ้ยพี่ รอยดิสอะ พี่กูคอนเทนต์ยังวะ
โอ้ my god
ว่าไงพี่
กินข้าวเสร็จแล้วไป
เฮียกินข้าวอะไรเร็วขนาดนั้นนะ
กินมาตั้งนานแล้วตั้งแต่มึงเริ่มปรับใหม่กูก็โอเคกูลงไปกินข้าวก่อนแล้วกันกูให้มา
โอเคเดี๋ยวขอจัดแจงช่องแชทแป๊บนะ
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
พอดีมันเยอะพี่คือแบบ
แล้วเร่งกูทำเหี้ยเลย
เอ้า เอ้า เรื่องอย่างนั้นเหรอพี่
ไอ้สัส
เดี๋ยวก่อนมัน เออนี่ไงต้องพื้นหลังจางเนื้อหาก็ เนื้อหาแค่40พอ เออใช้ธีมได้ไหม โอ้ยมีธีมให้ด้วยแฮะ โอ้มีธีมฟรีให้ใช้ด้วยพี่โอ้โหของดีๆทำไมไม่รู้จักใช้บ้างวะ
ไม่ใช่เหี้ยเลยกู stream สดๆแบบสดเลยอ่ะ ไม่ให้เหี้ยมากู
ใช่ปะจริงปะ
stream แค่นั้นแหละ
ใช่ปะใช่ โอเค
ไม่มีช่องแชทลอยให้แม่งดูด้วยกูปล่อยให้แม่ง
พี่มา
survivor เอาเองชีวิต
พี่มาลองพิมพ์คอมเมนต์หน่อยพี่ ผมจะดูไอ้ตัวคอมเมนต์ว่ามันขึ้นยังไงอะ
I'll do my duty and keep you safe.
พิมพ์ยังไง สวัสดีครับ ใช่ปะอ้าว
มึงเสร็จ ยัง
ใจเย็นใจเย็นมันต้องปรับหลายอย่างที่พี่อะไม่ทำอะไรเลยคืออยากจะ stream แล้วแต่ไม่เตรียมอะไรให้คนดูสักอย่าง
เอาให้มันเป็น survivor เอาเองกูอยากดูอะไรก็ให้มันทำเอง
เชี่ย
กูนี่แหละ streamer ที่จริงใจอยากดูกูดูอะไรก็ดูกูเล่นนี่แหละไอ้เหี้ย
เลี่ยนลี กูมาเล่นเกมกูไม่ได้มาคุย <laughs> กูมาเล่นเกม
ดูฝีมือพี่ไอ้น้อง
ขึ้นแล้วใช่ไหม ขึ้นแล้วแหละน่าจะขึ้นแล้ว แต่ปัญหาคือเดี๋ยวก่อนนะมัน
ผมไม่มีอะไรให้คุณดูนอกจากฝีมือ
ขนาดเนื้อหาแชทตั้งค่าแชทเพิ่มเติม หน้าต่างลอย pop-up เพื่อให้แน่ใจว่าสามารถมองเห็นหน้าต่างลอยของแชทในไลฟ์ได้ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเกมของคุณ อยู่ในโหมดหน้าต่างหลังเริ่มไลฟ์อ๋อเกมต้องอยู่ในโหมดหน้าต่างลอย
ใช่ก็จัดการซะ
นั่นไหนจะ
ไปเป็นหน้าต่างแล้วก็เล่นแบบนั้น
อ๋อเปิดหน้าต่างไลฟ์ขอบก็พอแล้ว นี่ไง โอเคครับโอ้โหเห็นช่องแชทแบบแจ่มตามากกู
รู้สึก
อุ้ย TikTok ส่งของขวัญให้ด้วยขอบคุณนะ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เคยส่งของขวัญให้จะ TikTok ส่งให้แล้วพี่คิดว่าไง จะ คอนเทนต์วะ
มึงไลฟ์ TikTok กูไลฟ์ใน YouTube พี่อะ
เอ้า ทำไมไปเล่น YouTube อ่ะ
เดี๋ยวปิดก่อน
คนดูมาเหรอ YouTube คนดูมาเหรอ
ฮะ
คนดูมาเหรอ YouTube อ่ะ
มีคนเข้ามาดูกูตอนที่กูไม่อยู่แล้วมันก็ออกไปตอนกูอยู่ ไอ้สัส
ค่อนข้างที่